สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จักจั่นนะคะ
วิวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องวิว
เราอยู่ที่ไหนนะคะพี่จันทร์วันนี้
อยู่อาสามารถค่ะ อยู่กลุ่มตุ๊กตาไทยแสกนะคะ ได้ยินเสียงชัดไหม
ได้ยินค่ะ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์มาขายให้ทุกคนด้วยนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ มีอะไรบ้างวิว
วันนี้จะมีกระเป๋าค่ะอันดับแรกจะเป็นกระเป๋านะคะสินค้ามีมากมายเลยค่ะ
เสียงชัด
พี่วิวดังอีกนิดนึง อันนี้กระเป๋าอะไรคะ
อันนี้เป็นใช้เป็นแบบสะพายข้างอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ของได้เยอะนะคะ
ใบ
กระเป๋าใบนี้ราคาถูกด้วย
199 บาท
199 บาทจ้า
อืมค่ะ
นี่ค่ะ ลายนกฮูก
โอ้
เรารู้สึกไม่ตื่นเต้น
ลายนกแสกนะคะเป็นนกแสกค่ะ
โอ้ลายนกแสก พูดผิดค่ะลายนกแสกค่ะ
มันเป็นมุกใช่ไหมคะพี่จัน
นี่ค่ะข้างในใส่ของได้เยอะนะคะ
โอ
นี่จ้ะ
้
นี
ซื้อเยอะแม่ลดได้นะคะ
่
ตัวนี้จะเป็นยางมัดผมนะคะ ชิ้นละ40 บาทค่ะ
ไหนคะ
40 บาทนะคะ
โอ
เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของ
้ ไทยแสก
อาจสามารถค่ะ สนใจสอบถามได้นะคะ ผลิตโดยกลุ่มตุ๊กตาไทยแสกค่ะ
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเหมือนกันค่ะ กระเป๋าใบเล็กถือใบเล็กนะคะ ใส่โทรศัพท์ ใส่เงิน ใส่อะไรก็ได้ค่ะ เครื่องสำอางนี่ค่ะ100 บาทค่ะ นี่จ้า นี่ค่ะ ลายนกแสกนะคะ ไม่ใช่นก นี่ค่ะ
สำหรับตัวนี้จะเป็นที่รองแก้วนะคะ ที่รองแก้วตัวนี้ราคา 35 บาทค่ะ 3 ชิ้น100นะคะคุณแม่ค่ะ คุณแม่ถักเองนะคะ เป็นรูปนกแสกค่ะ
ว้าว
ว้าวมากค่ะ
พวงกุญแจใช่ไหม
ตัวนี้ก็เป็นพวงกุญแจค่ะ
นี่
35 บาท ใช่ค่ะ
อันนี้ก็พวงกุญแจเหมือนกัน
นี่ค่ะพวงกุญแจสวยๆเลยนะคะ
นี่ค่ะลาย
39 บาทนะคะ
แสกน่ารักน่ารักค่ะ เอาไปใส่กุญแจบ้านกุญแจรถไปห้อยอะไรก็ได้นะคะ ไม่ห้อยก็ถือเฉยๆก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ซื้อเป็นของฝากได้ค่ะพวงกุญแจ ตัวนี้ราคา 20 บาทนะคะพวงกุญแจ
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
แบบนี้
เป็นพวง
อ๋อ
เป็นพวงกุญแจ
กุญแจ
พวงกุญแจเหมือนกันแต่คนละแบบคนละรูปแบบเป็นอย่างนี้นะคะ
ตัวนี้ 59 บาท
นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
59 บาทค่ะ นี่ค่ะ นกแสกน่ารักน่ารักค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ช่วยอุดหนุนด้วยค่ะตัวนี้ก็เป็นกระเป๋านะคะสะพายข้างได้ค่ะ ราคา199 บาทค่ะลายนกแสกเหมือนกันค่ะ ของชนเผ่าที่นี่จะเน้นสีดำกับสีแดงนะคะเป็นหลัก
ดูชุดก็สวย เอาได้ค่ะ อุดหนุนด้วยค่ะอุดหนุนด้วยค่ะ
เปิดเพลงเลยเชอรี่เปิดเพลงเลย
นะคะน้องเชอรี่คะ
ค่ะ
นี่ค่ะพามาดูกระเป๋าตรงนี้นะคะ
นี่ค่ะ
กระเป๋ามีหลายแบบนะคะก็คือตัวนี้ก็จะเป็นแบบขนาดไซส์กลางเนาะเมื่ออันนี้นะเหมือนตอนแรกที่เอาให้ดูเป็นสายยาวนะคะ199 บาทค่ะนี่ค่ะ
มีสองลายนะคะ
ก็อันนี้ก็จะต่างกันที่แบบก็สีลายเหมือนกันนะคะแต่สลับกันเหมือนกันค่ะกับใบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา อะไรปลา เป็นของฝากได้นะคะนี่ค่ะ
นี่ค่ะกระเป๋า
กระเป๋าน่ารักมากนี่ค่ะมีพวงกุญแจ
ซื้อกระเป๋าแถมพวงกุญแจค่ะ
สั่งได้นะคะ เอฟได้จ้านครพนมนัดรับได้เลยจ้า
นี่ค่ะนี่ค่ะ หรือว่าเนี่ยค่ะ เบอร์โทรนะคะหรือว่าถ้าอยู่ใกล้ๆในเขตอยู่แถวจังหวัดนครพนมนะคะก็แวะมาได้นะคะบ้านอาสามารถนะคะบรรยากาศก็ดีติดริมโขงค่ะ
นี่ค่ะ นี่นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้ต่างหูนะลูกค้าจ๋า นี่ต่างหูน่ารักมาก
มีคนเข้ามาดู นี่มีต่างหูด้วยค่ะ
นี่นะคะต่างหูนะคะ
น่ารัก เรากำไรแขน
อันนี้ก็ไม้แขวนน่ารักมากเลยค่ะ ราคา50 บาทค่ะ สามารถสั่งได้นะคะ50 บาทค่ะ
ใช้เป็นฝาแก้วฝาขวดนะคะ ฝากระป๋อง
ต่างหูค่ะ น่ารัก มีหมวกด้วยนะคะหมวกเหลือ2ใบสุดท้ายค่ะจาก290 บาทลดเหลือ200นะคะ นี่ค่ะ
กำไรน่ารักมากเลย
ไหนดูกำไลหน่อยค่ะ
อันนี้กำไรน่ารักมากเลย
อันนี้ทำจากฝากระป๋องนะคะ
50 บาทค่ะ
ฝากระป๋อง
ใส่เก๋ๆได้เลย
ขอดูตุ้มหูหน่อยค่ะ นี่ตุ้มหูนะคะ อย่าติงค่ะ <laughs> ตุ้มหูค่ะ อีกแบบหนึ่งค่ะ ตุ้มหู
มีหลายแบบนะคะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ แบบนี้ก็สวย สวยมาก สวัสดี 800 คนนะคะ10
แม่นี่ผมเท่าไหร่คะ
10,000 คนแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์นะคะ ลูกค้าสนใจตัวไหนนะคะ F มาได้เลยนะคะ
นี่ค่ะต่างหูมีหลายขนาดค่ะแบบ
นี
รุ่นใหญ่ก็มีค่ะ
่
อันนี้สำหรับอันนี้เชอรี่น่าจะชอบนะคะ อันนี้น้องเชอรี่ซื้อไปแล้วนะคะ จ่ายเงินสิ้นเดือนเชอรี่บอก
<laughs>
นี่ค่ะ
สวัสดี 11 13 นะคะ
นี่ค่ะหมวก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สอบถามได้ไหนๆขายอะไรลงบ้างเชอรี
หรือ่ว่าจะเป็นเข็มกลัดนะคะนี่ค่ะเข็มกลัดไทยแสงนครพนมค่ะ ซื้อไปเป็นของฝากนะ
มีค่ะ มีเข็มกลัดนะคะ มีกระเป๋า อันนี้คือผ้าพันคอนะคะ
ผ้าพันคอค่ะ60 บาทค่ะตัวนี้
ผืนละ60 บาทสวยมากเลย พี่วิวขอผึ่งให้ดูหน่อย มีหลายอย่างเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
10 บาทของถูกมากเลย60 บาท
นี่นะคะ ถูกมากนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ
มาเดียวก็ได้นะ
ผืนละ 60 บาทจ้า ต้องซื้อแล้วแหละค่ะ
น่าจะ เดี๋ยวเปลี่ยนจากผ้าพันคอมาตรงเอว แบบ อย่างนี้ก็ได้ใช้ได้สองแบบค่ะ60 บาทคุ้มมากค่ะ
มัดเอวก็ได้นะลูกค้า นี่ไปกระเป๋านะคะ มีกระเป๋าสะพายข้างสวยมากเลย
อันนี้กระเป๋าถือ
อันนี้กระเป๋าถือใส่เครื่องสำอางได้นะจ๊ะ
อันนี้อะไร
ตัวนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ของไทยแสกนะคะชนเผ่าของจังหวัดนครพนม
อันนี้ค่ะเช็ดมือ
อันนี้ผ้า
59 บาท
59 บาทจ้าที่เช็ดมือนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจเอฟมาได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าลูกค้าจะมาดูผลิตภัณฑ์เองได้เลยค่ะ นี่นะคะ <laughs> อันนี้นะคะโมเดลนะคะแม่ค้า
หมว กรถนะคะ200ค่ะ200ค่ะจาก290ค่ะนี่ค่ะ
นะคะ
อันนี้150 บาท ตัวนี้จะเป็นผ้าที่แบบเหมือนที่เราใส่นะคะ150 บาท เป็นสบายเป็นเลส150 บาท สนใจสอบถามได้นะคะ
นี่อันนี้ยางรัดผมนะคะ ที่รัดผมนะน่ารักมาก
ที่ ยางมัดผมนะคะ ซื้อไปฝากแฟนก็ได้นะคะ ซื้อไปฝากลูกๆ ฝากหลานๆตัวนี้น่ารักมากทุกคน ตัวอันละ40 บาทเองนะคะ
อันนี้ซื้อไปแล้วค่ะวันนี้ซื้อไปแล้ว2
40 บาทเองนะ
อันค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตัวนี้แม่ค้าซื้อไปแล้วนะคะ2 อันนะคะ นี่น่ารักมากนะคะยางมัดผม มีใครสนใจสอบถามอยากดูอะไรเพิ่มเติมไหมคะเดี๋ยวแม่ค้า
สอบถามได้ค่ะนี่ค่ะที่ถือนะคะใช้หมดเลยนะคะ
นี่
นี่ค่ะ
กระเป๋าสวยๆนะคะ ตัวนี้กระเป๋าใบเท่าไหร่คะ กระเป๋าใบเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ใบละ199 บาทค่ะ
ตัวนี้ใบละ199 บาทนะคะ
ถ้าได้ตัวนี้แถมพวงกุญแจด้วย
นี่คือแถมพวงกุญแจน่ารักมากนะ
พวงกุญแจขายแยก สี นั่นมาสวยดี
นี่นะคะ หมวกเราก็ขายนะคะ หมวก
มีหลายลายนะคะกระเป๋านี่ค่ะ
นี่สวยมากน่ารัก
ร้อยเท่าไหร่นะ
คือไม่แพงเลยลูกค้าส่ง แบบ น่ารักมาก
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะแป๊บนึง เดี๋ยวถือกระเป๋ามาให้ดูกระเป๋านะมีหลายลายมากเลยนะคะ เนี่ยนี่ค่ะ นี่ค่ะ
สวยมากนะ ใบละ199 บาทเองค่ะ ขอดูข้างในหน่อยจ้า
ข้างในใส่ของได้เยอะเลยค่ะ
ขายของได้เยอะเลยนะคะ
เอา นี่ค่ะมีซิปให้ด้วยนะคะคุ้มค่ามากเลยค่ะปก่ติถ้ากระเป๋าปกติถ้า199น่ะไม่มีให้นะคะนี่ค่ะ
นี นี่ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีช่อง
ลึกมากด้วย มีกี่ช่องคะ
ค่ะมีช่องใส่ของแยกออกมาค่ะช่องเล็กๆนะคะ ค่ะซื้อไปคู่กันนะคะอันนี้ก็ใส่กระเป๋าตังค์ก็ใส่เข้าไปข้างในนะคะนี่ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ไปเลือกกันนะคะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ คือยางมัดผมน่ารักมาก นี่
มาจากผ้าตามนะคะตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นผ้าคามนะคะ น่ารักมากค่ะทุกคน ตัวนี้เส้นละ40 บาทนะคะ
40 บาทค่ะตัวนี้40 บาท
40 บาท มีใครเอฟไหมเอ่ย มีใครรับไหมจ๊ะ
ซื้อเยอะแม่ลดให้นะคะ
มีใครรับไหมเอ่ย
40 บาทค่ะตัวนี้
40 บาทนะจ๊ะ 40 บาท
ได้ค่ะ
ไม่ว่าจะมาบอก
มาเลยค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำผลิตภัณฑ์ค่ะ
ไม่ตัวนี้เป็นเซตได้นะ โอ้ 340 บาทนะคะ โอ้ราคาอันนี้ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้เป็นเซตนะคะ
เป็นเซตค่ะ300เท่าไหร่คะ 340 บาท
340 บาทนะลูกค้า ลูกค้าจะได้อะไรมั่งคะ 340บาท
ได้แก๊งนกแสกค่ะ
ได้แกงน้องแสนนะคะ มีอันนี้พวงกุญแจ
พวงกุญแจ แล้วก็กระเป๋าใบเล็กค่ะ
กระเป๋าใบเล็กคือแบบว่าทรงเก๋มากเลยนะทุกคนดูสิ เก๋มากอ่ะ ดู คือทรงเก๋มาก น่ารัก เนี่ย คือแบบสุดใส่ยังไงนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือน่ารักมากอ่ะ นี่340 บาทนะคะได้
มี3ชิ้นค่ะมีกระเป๋า
นี่ แล้วก็ได้ เขาเรียกว่ากระเป๋าใบใหญ่เลยนะ ตัวนี้
เป็นสะพายอย่างนี้ก็ได้นะคะ
มี3ชิ้นนะคะ นี่
นี่ค่ะ
มีใครรับไหมคะ340 บาทมีทั้งหมด3ชิ้นลูกค้า ต้องเอฟแล้วแหละสนใจทักมาได้นะคะบอกว่าเซตละ
300
คุ้มมากค่ะ
340 บาทนะคะพิมพ์มาได้เลยว่าเซต1เซต340 บาทใครจะเอากี่เซตทักมาได้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจอยากดูสินค้าผลิตภัณฑ์ไหนถามได้นะคะ
เอากระเป๋าไหม มันมี อ๋อมันมีลายอย่างนี้ด้วย มันมีลายใหญ่ด้วยนี่ไง แบบถือนะคะมีลายเล็กกับลายใหญ่
มีตารางลายแบบใหญ่นะคะแล้วก็ตารางลายเล็กนะลูกค้าจ๋า มีใครสนใจไหมคะสอบถามได้นะคะอยากได้แบบไหนอยากได้โบอยากได้กระเป๋า หรือเป็นพวงกุญแจ สามารถแจ้งได้นะคะ
วันนี้ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรรู้
วันนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้าน ไทยเสกนะคะบ้านตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมจ้า
กลุ่มตุ๊กตาไทยแสน
กลุ่มตุ๊กตาไทยเสกนะคะ
อันไหน
มันตรงกลางแดงๆ
ที่รองจานนะคะที่รองแก้วอะค่ะ
อ๋อที่รองแก้วนะคะ
ที่รองแก้ว
สายดื่มนะทุกคนสายดื่มเราก็มีนะคะคือสามารถรองแก้วได้เลยนะคะนี่ที่รองแก้วอันเท่าไหร่คะ
ที่รองแก้ว 39 บาทจ้า39 บาท
39 บาทนะทุกคนดูสิน่ารักมาก รองแก้วได้จริงนะคะ
เอามาขายต่อไปโยมาขายต่อ
มีใครสนใจอีกไหมคะสอบถามได้นะค
ไม่มีหมดแล้ว
สนใจชิ้นไหนสอบถามได้นะคะ
ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ
มาค่ะกระเป๋ามีหลายแบบค่ะ
ต่างหูก็มีเยอะนะคะพร้อมส่งค่ะ
นี่ค่ะ
พี่จัดห้อยเต็มตัวมากวันนี้ทุ่มสุดตัวเพื่องานนี้เลยค่ะ
มาค่ะ
นี่นะคะดูนะคะ <laughs> ลูกค้าสนใจนะคะเอฟมาได้เลย
นี่จะเป็นกระเป๋าใบใหญ่ใบกลางค่ะแล้วก็ใบเล็กค่ะแล้วก็มีที่รองแก้วด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
มีหมวกด้วยค่ะ
หมวกก็มีนะคะสนใจสอบถามได้เลยนี
อัน่นี้
โมเดลนะคะ
โมเดลตุ๊กตาเหมือนชุดที่เราใส่เลยนะคะ
เอาขาย
ตัวไหนสวยกว่ากันเอ่ย ผลิตภัณฑ์ของเรามีเยอะแยะเลยนะคะ ลูกค้าสนใจตัวไหนสอบถามได้เลยนะคะ นี่นะคะ พรีเซนเตอร์ของเรานะคะ อุยุอายะมากเลยค่ะ
กี่บาทคะ
ตัวนี้199ค่ะ
รวมเป็นเสร็จ340 บาทเป็นเซตนะคะ
ซื้อวันนี้แถมแม่ค้าค่ะซื้อวันนี้แถมแม่ค้าค่ะ
โอ้
แม่ค้าสนใจ F ได้นะคะ F แม่ค้าก็ได้นะคะ
เอาแม่ค้าได้นะคะแม่ค้าได้
แม่ค้าสนใจด้วย
น่ารักมากนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากแชร์เพจด้วยนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากแชร์เพจด้วยนะจ๊ะ
อันนี้น่ะ เป็นที่รัดผมแบบวัยรุ่นนะคะน่ารักมาก
ตัวนี้ก็น่ารักนะ
มัดไปทำงานแล้วก็เรียนอะไร
เส้นละ 35 3เส้น100นะจ๊ะ นี่อันนี้ก็35หรอ
40
อันนี้40อันใหญ่35นะ น่ารักตะมุตะมิมากเลย ยังมัดผมคือน่ารัก ถามได้นะคะทุกคน อยากสนใจอยากได้แบบไหน
ขายด้วยค่ะ
เอาโชว์ให้โชว์หน่อยโชว์
มีลูกขายค่ะ20 บาทค่ะ
นี่นะคะเป็นรูปถ่าย
ของไทยแสก
ของกลุ่มไทยแสก
เผื่ออยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกอย่างเงี้ยค่ะ
นี่กลุ่มไทยแสกนะคะตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ
20 บาทค่ะ20 บาทตัวเนี้ย
เดี๋ยวเราจะเดินดูผลิตภัณฑ์นะคะนี่นะคะตุ้มหู
นี่แต่ปลาน่ารักมากเลยนะเชอรี่สีชมพูอ่ะ199เอง
ตัวนี้เป็นของชำร่วยเป็นของฝากได้นะทุกคนเป็นปลา
199 บาทค่ะได้2 ตัวคุ้มมาก
เห็นไหมทุกคนปลาตุ๊กตาน่ารักมากเลยตุ๊กตาปลา
เอกลักษณ์ของที่นี่จะเป็นสีดำกับสีแดง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
นี่นะ 1 แถม 1นะคะ ได้ปลา1ตัว นี่ค่ะ น่ารักมากเลยผลิตภัณฑ์ นี่นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นไม้แก้วนะคะเป็นไม้มงคลนะ
ไม่ได้เข้าไป แชร์
นี่ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้จะมีสตอรี่เรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงกุญแจนะ กับมีกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ
เป็นสบายใช่ไหม
สนใจสอบถามได้นะคะ น่ารักมาก
ที่แต่งต้องตั้ง
ที่เช็ดมือก็มีนะคะลูกค้าจ๋า อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือผ้าพันคอ
เอาใหม่ ไปก่อนเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย